นี่ น่ากินนะ สิงเก้าอี้นวดกันเนื่องจากว่า ระบมทั้งตัวนะคะตอนนี้ ถึงเวลาเป่าขนหมานะคะ ตอนนี้มัน น่าจะคัน
ทำไมหน้ายิ้มขนาดนี้ ฮะ <laughs> อะไร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เกรซจะพักผ่อนร่างกายบ้างนะคะ ก็คือว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือแบบเกรซใช้ร่างกายตัวเองหนักมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมเนี่ยก็คือแบบเปิดเทอมวุ่นวายอยู่แล้วใช่ป่ะเหนื่อยอยู่แล้วไปกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยตั้งแต่ปิดเทอมมามันวุ่นวายกว่าเดิมอะทุกคนเพราะว่าปิดเทอมนะคะเป็นช่วงเวลาที่เกรซเนี่ยจะต้องถ่ายคลิปทำงานเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกรซแบบไปไหนไป อะไรเยอะมากเลยอะแล้วเกรซก็ยังมีกิจกรรมอีกนะคะ ก็คือว่าเกรซเป็นลีดของโรงเรียนเนาะก็ลีดเนี่ยทำให้ เกรซจะต้องใช้เวลาช่วงปิดเทอมนะคะ ในการไปซ้อมลีดใช่ไหมแล้วเกรซอะเฉลี่ยแล้วนะคะ เกรซก็จะซ้อมประมาณแบบ7ชั่วโมงต่อวัน มีไปเที่ยวเกรซไปเที่ยวมากี่ทริปก็ไม่รู้เนี่ยคือแบบมันก็เชิงเที่ยวแต่ว่าจริงๆอะที่ไปจริงๆคือการไปถ่ายรีวิวโรงแรมนะคะ ก็คือแบบ เหนื่อยมากก็คือกลับอะ ไป3วันใช่ไหมกลับมาพักวันหนึ่งแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยตลอดนะคะ ก็แบบ ค่าไฟบ้านก็คือแบบลดลงเยอะมาก ก็วันนี้นะคะก็เลยจะถือโอกาสทำการพักผ่อนนั่นเองเนาะก็ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเกรซจะทำอะไรบ้างวันนี้นะคะเราก็มีภารกิจนั่นเองเนาะก็คือการที่เราจะต้อง อาบน้ำหมานะคะ ก็ มา ก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำหมานั่นเองนะคะ แต่ว่า คือตอนนี้เกรซยังขี้เกียจอยู่แล้วเราก็วันนี้เป็นวันที่ว่างเกรซไม่เคยว่างอย่างนี้มานานมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเกรซจะนั่งรอตรงนี้ไปก่อนนั่งแช่อยู่ที่ห้องรับแขกนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้วก็คือยังไม่อาบน้ำค่ะ ก็คือตื่นก็10 โมงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้พบเสียงตอนแรกเกรซนึกว่าอยู่ข้างบนกันทำอะไรกันอยู่
นี่เย็นๆเปิดร้านเจเจมาซื้อหน่อยแล้ว
รอแป๊บนึงนะหารองเท้าไม่เจอ
เนี่ยใส่ออกมาปั๊มมาดิแล้วสั่งโค้กแล้วได้น้ำมะนาวใช่ไหม
ขอไก่ทอดได้ไหมเย็นๆ ขอไก่ทอดหน่อย
อ่ะใส่หน่อยขอไก่หน่อยเร็ว
ขอไก่หน่อยครับ โอ้โห หยิบจากพื้นมาให้เลย อนามัยเป็นที่หนึ่ง
นี่โอ้โหเอามีดมาให้ด้วยได้ไหมไก่มันต้องใช้มีด <laughs> ขยันไป เอาบ้านไปเลยเหรอโอ้เจ๊เจ๊ทำกับข้าวเหรอ
ไหนเจ๊เจ๊ระเบิดครัวมา
ฮะ ฮะ
โอ้โหไม่ต้องใส่เจ๊ไม่ใส่ ใส่ทำไมมาดูข้าวเลย
<laughs>
ยาว ยาวเป็นบอก ไปไหน
นี่อาณาจักรของเจนเจนนะ
โอ้โห หยิบไม่ขึ้นช่วยด้วย ทุกคนคะดูสีไก่ที่ สีไข่ที่ต่างกันขนาดนี้ ดูดิอันนี้เป็นไก่คุณภาพกับอันนี้เป็นไก่ไข่ เว้ยไข่กับไก่เกรซแยกไม่ออกแล้วนะ อันนี้เป็นอันที่ ค่อนข้างจะไม่มีนะคะ ก็คือแบบสีต่างกันมากอันนี้ไข่แพงอันนี้ไข่ถูกจบ นี่ไข่นะคะ ก็คือน่ากิน เดี๋ยวเราไปกินกับขนมปังกัน ในขณะที่เกรซเพิ่งทำไข่เสร็จ มามากลับมาพร้อม
ซูชิแซลมอน
อะไรล่ะเนี่ย แล้วดูสิ่งที่เกรซเพิ่งทำ
แล้วดูคุณลูกบุตะอี ไอ้ทงคัตสึ
แย่มากพวกเธอนี่มันทำไมเธอไม่รู้จักกลับมาให้มันเร็วกว่านี้ ตอนนี้ก็เลยดีที่ว่าเราไม่ได้มีแค่ขนมปังกับไข่แต่เรามีแซลมอนด้วย เย้ รวดเร็วมากกาย
เปล่าไม่กิน
รวดเร็วมาก
ไม่กินกันไม่กินเลยจะกินหมดนะ
อย่ามาฉันกินไปชิ้นเดียว แล้วฉันก็ยังมีอันนี้ต้องรับผิดชอบส่วนกายก็จะมีเป็นอุด้งนะคะ
แบ่งกับน้อง
ชีวิตน่าเศร้า
แซลมอนกระโดดหลบอ่ะ
แซลมอนชิ้นใหญ่มาก
กายบอกไปสิป๊าป๊าไม่กินหรอก ป๊าป๊าบอกว่าป๊าป๊าจะลดความอ้วน
Fasting นะคะ
จะกินอีกทีมื้อเย็นนะคะเราก็จะกิน
จริงเหรอ
ไม่รู้จะทนไหวไหม
อ้าว ถ่ายไกลไม่ทัน กินข้าวเสร็จนะคะ เราก็มีขนมด้วย เย้ เย
อื
็
ม
นไม่เอา
อย่าทำอย่างนี้
นี่ น่ากินนะ หอม หวาน อร่อย ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมา สิงเก้าอี้นวดกัน เนื่องจากว่า ระบมทั้งตัวนะคะตอนนี้ โดนมาก เจ็บ ถึงเวลาเป่าขนหมานะคะ ตอนนี้มัน น่าจะคัน โอ้โห สภาพแล้วล่ะ ทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ ก็เกรซก็ได้ทำการอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แล้วก็วันนี้จริงๆเป็นวันที่ชิลมากๆเลยสำหรับเกรซก็ ไม่ได้พักอย่างนี้มานานมากแล้วอะแบบ ไม่ได้พักมานานมากจริงๆ ก็เกรซวันนี้นะคะ ก็ ได้ทำการตื่นสายไปแล้วใช่ไหมซึ่งปกติอะเดี๋ยวนี้คือเกรซต้องลุกตั้งแต่7 โมงเพราะมีอะไรให้ทำทุกวันนะคะแล้วก็ วันนี้เกรซได้นั่งเก้าอี้นวดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เกรซสบายใจมากนะคะเพราะว่าเกรซเนี่ยมีปัญหาแบบว่าแบบออฟฟิศซินโดรมเลยก็คือ เมื่อยมากเมื่อยแบบเดินยืนนานๆก็จะแบบปวดหรือนั่งนานๆก็ปวดนะคะเพราะฉะนั้นอะมันไม่ควรที่จะเป็นตอนอายุเท่าเนี้ย get ปะนั่นแหละแล้วเกรซก็ได้ทำการดูซีรีส์ไปนะคะก็เปิดไปเรื่อยๆไม่ได้ตั้งใจดูอะแบบ เปิดไปอาบน้ำไปอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมานั่งดู เมะกันดีกว่าแล้วก็ <sighs> น่าจะหาอะไรอร่อยๆกินนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันเถอะ
ทำไมหน้ายิ้มขนาดนี้ ฮะ <laughs> อะไร
ฟิน
ยังไง ฮะ
สบาย
มาม่าเก็บค่าเช่า เก็บค่าเช่าเก้าอี้นวด
ค่ะ
ไม่
นั่งครั้งละ 100 บาท
จ่าย
<laughs> วันนี้นั่งไปกี่รอบ
สองเอง
สองรอบก็200 บาท
บ้า ให้เกดยังไม่ได้นั่งเลย
เดี๋ยวผู้หญิงสองคนขึ้นไปนั่งกันทำอะไรตรงนี้
จริงๆมันควรจะต้องเป็นผู้ชายขึ้นมานะ
<laughs> เดี๋ยวไปนั่งกันบนโต๊ะกันเพื่อ ฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วใช่ไหมก็คือว่าปกติเนี่ยก่อนอาบน้ำนะคะเกดก็จะมายืดกันก็คือแบบยืดแบบ ยืดไปเลยเพราะเกดตึงแบบ ไอ้คิดดูนะก็คือเกดตั้งกล้องไม่ได้ได้ดีสุดเท่านั้นนะคะ คือแบบไอ้ก็คือถ้านั่งเหยียดขาอย่างงี้ใช่ปะมือเกดอะมันจะแบบไปได้อยู่แค่ประมาณน่ะคือมันจะไปต่อไม่ได้นะคะก็คือแบบมันตึงมากตึงจนแบบ เจ็บอะยืดเสร็จนะคะเกดก็เลยมามาร์กหน้าดูแลตัวเองบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อวานเกดเพิ่งไปเดินแบบมาใช่ปะแล้วทีเนี้ยใช้รองพื้นแล้วทีสิวเกดขึ้นเต็มเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นจุดๆแบบสิวขึ้นเม็ดใหญ่มากแล้วเกดรับไม่ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะ มาร์กหน้าไปเนาะ เดี๋ยวน่าจะลงไปดูหนังด้วยกลางคืนนะคะเราก็มาดูหนังผีกันกล้องติดตายหรือสักอย่างนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปดูกันนะคะดูซิว่าจะขวัญผวาแค่ไหน ตอนนี้เกดกลายเป็น Dog Station Dog Station Dog Station กลับมานี่ ไปแล้ว
แต่แล้ว